สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้นะคะเรามี 3 สิ่งพกไว้ เงินไม่ขาดมือ เสริมโชคลาภเงินทอง มาฝากทุกคนด้วยค่ะ 1. เก็บธนบัตรที่ขึ้นต้นด้วยเลข 9 นอกจากเงินมงคลแล้วนั้น ยังมีบางความเชื่อที่แนะนำการเก็บสะสมธนบัตรที่ขึ้นต้นด้วยเลข 9 ไว้ในกระเป๋า ห้ามนำออกมาใช้ ซึ่งสื่อถึงความหมายของการก้าวไปข้างหน้าตลอดเวลา หรือมีความหมายแฝงให้คำนึงถึงความพยายาม กว่าที่คุณจะหาธนบัตรใบนี้ได้นั้น มันแลกกับอะไรมาบ้าง ความมุ่งมั่น ความพยายาม ความตั้งใจ ที่ทำให้คุณหาจนเจอ เงินนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นธนบัตรราคาสูง ขอแค่มีเลข 9 ขึ้นต้น 2. ข้าวสาร 21 เม็ด การเก็บข้าวสาร 21 เม็ดไว้ในกระเป๋าสตางค์ เชื่อว่าจะทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ ช่วยดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้ามา โดยสามารถนำข้าวสารใส่ซองหรือถุงเล็กๆ เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ช่องใดช่องหนึ่งที่จะไม่หล่นง่าย 3. เหรียญกษาปณ์หรือเหรียญมงคล วัตถุมงคลที่ควรมีติดกระเป๋าสตางค์ไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เหรียญกษาปณ์หายาก หรือเหรียญกษาปณ์ปีเกิด หรือเหรียญพิเศษที่มีคุณค่าทางจิตใจ โดยเชื่อว่าจะช่วยเรียกเงินทอง และนำโชคได้ นอกจากนี้พวกเหรียญโปรยทานที่เก็บได้จากงานบวช ก็ถือเป็นของมงคลที่ควรนำมาใส่ติดกระเป๋าสตางค์ไว้ ช่วยให้ทำมาค้าขายรุ่งเรือง มีโชคลาภเงินทอง สำหรับวันนี้ก็นำสิ่งที่ช่วยเสริมโชคลาภเงินทองมาฝากทุกคน สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดลองทำดูแล้วค่ะ เลยอยากจะนำมาบอกทุกๆคน ให้ได้ลองทำกันดูค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนด้วยนะคะ ทำแล้วเป็นอย่างไร แวะมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ ขอขอบคุณคนที่กดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ